สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เพลิน Channel พาคุณผู้ชมออกมาข้างนอกนะคะ ออกมาข้างนอก แล้วก็ออกมาที่อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะ พามาชมสวนน้ำ เป็นสวนน้ำที่เพิ่งเปิดนะคะ ฟิวเจอร์แลนด์ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเดินเข้าไปชมกันนะคะ วันนี้มาตอนเที่ยงกว่า เที่ยงเกือบบ่ายโมงแล้ว มาดูนะคะ อันนี้คือบริเวณด้านนอก ฟิวเจอร์แลนด์ สวนน้ำฟิวเจอร์แลนด์นะคะ มี ร้านกาแฟ อุ้ยใหญ่มากเลย เปิดใหม่ๆเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเรามาดูกัน อำเภอน้ำเกลี้ยง อำเภอน้ำเกลี้ยงมีสวนน้ำแล้วจ้า เพิ่งเปิดใหม่เลยนะคะ เออ มาดูตรงจุดนี้กันค่ะ ก่อนที่จะสวนน้ำฟิวเจอร์แลนด์นะคะ ก็จะมีให้เราเช่าชุดนะคะ จุดชำระค่าใช้บริการ แล้วเราก็มาเช่าชุดนะคะ อุ้ย เดี๋ยวโอกาสต่อไป นี่คือค่าบริการนะคะ ยี่สิบบาทสำหรับคนที่ไม่ได้ลงเล่นน้ำ ห้าสิบบาทสำหรับเด็กลงเล่นน้ำ เจ็ดสิบบาทสำหรับผู้ใหญ่ลงเล่นน้ำนะคะ ก็จะมีชุด มีชุดให้เช่าด้วยนะคะ ว้าวว้าวว้าว นี่ มีความปลอดภัยด้วยคือเสื้อชูชีพนะคะ แล้วก็นี่คือห่วง ห่วงยางนะคะ สำหรับท่านใดที่มีห่วงยางส่วนตัว ห่วงยางนี้ก็ไม่จำเป็น <laughs> แต่คงจำเป็นอยู่นะคะ เปิดใหม่ๆเลยนะคะ สวนน้ำฟิวเจอร์แลนด์ อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษของเรา เดี๋ยวเดินไปดูตรงสวนน้ำกันค่ะคุณผู้ชม ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดเข้าบริเวณสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะมีกฎ ห้ามสวมรองเท้าบริเวณสระน้ำ ต้องล้างเท้าด้วยน้ำฆ่าเชื้อก่อนลงสระนี่นะคะ ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มจากข้างนอกเข้ามาในบริเวณสระน้ำ งดสูบบุหรี่บริเวณสระน้ำ แต่งกายด้วยชุดว่ายน้ำที่เหมาะสมและสวมหมวกทุกครั้ง ต้องสวมหมวกนะคะ ไม่ควรนำทรัพย์สินหรือของมีค่าติดตัวลงสระ แล้วก็หากเกิดการสูญหายนะคะ ทางสระจะไม่รับผิดชอบ ไม่บ้วนน้ำลายเสมหะสั่งน้ำมูกลงในสระน้ำหรือบริเวณที่พื้นสระนะคะ ห้ามนำสัตว์ทุกชนิดเข้ามาในบริเวณสระน้ำ ควรรักษามารยาทที่ดีงามไม่ก่อให้เกิดความรำคาญให้กับผู้อื่นนะคะ แล้วก็ห้ามวิ่งไล่กันรอบบริเวณสระหรือว่าแกล้งผลักกันตกน้ำนะคะ นี่คือเป็นข้อปฏิบัติในการใช้สระน้ำของสวนน้ำฟิวเจอร์แลนด์ค่ะ คุณผู้ชม มาดูอัตราค่าบริการนะคะ เมื่อกี้บอกแล้ว เขา ปิดสระ ตอนหกโมงครึ่งหรือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ค่าเข้าสวนน้ำถ้าเราไม่เล่นน้ำนะคะ มานั่งรับลมเย็นๆ ยี่สิบบาทค่ะ ถ้าเด็กเล่นน้ำนี่ ห้าสิบบาท ผู้ใหญ่เล่นน้ำนี่ เจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วก็ค่าเช่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ห่วงยางไซส์ เอส ยี่สิบบาท ห่วงยางไซส์ แอล สามสิบ ชูชีพ ยี่สิบ กระดาน ยี่สิบ ชุดว่ายน้ำชายหญิง ห้าสิบบาทนะคะ ชุดแล้วก็หมวก หมวกเช่าอย่างเดียวก็ ยี่สิบบาท นี่คืออัตราของสวนน้ำฟิวเจอร์แลนด์ของ ที่นี่ อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษค่ะ คุณผู้ชม ทางเลือกใหม่นะคะสำหรับคนที่อยากจะคลายร้อนอย่าง อย่างน้อยก็เป็นทางเลือกสำหรับคนศรีสะเกษเราหรือใครที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษของเราค่ะ แบบมินิมินิค่ะคุณผู้ชม มีสระเด็กสระผู้ใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้ต้องอยู่ในความดูแลนะคะ ถึงแม้จะ อ่าเป็นสระเด็กนะคะ แต่ต้องอยู่ในความดูแลนะคะ มีเครื่องเล่น นี่ เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยววันหลังจะมาเล่นน้ำนะคะ อันนี้ครั้งแรกของการมาที่ที่ฟิวเจอร์แลนด์นี้นะคะ เป็นสวนน้ำค่ะคุณผู้ชม วันนี้เป็นการมา มาดูลาดเลา <laughs> มาดู เดี๋ยววันหลังจะมาเล่นน้ำ เพราะว่าผู้ใหญ่ก็เล่นน้ำได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ